วิธีอัปเกรด Battle Pass ซีซั่นที่ 4 ทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆชาว Ragnarok ทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการบอกไปแล้วว่าการอัปเกรดมีอะไรบ้างแล้วก็เราจะได้อะไรคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างเผื่อเพื่อนๆมือใหม่ก็แล้วกันเนาะเวลาเราเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆไปย้อนดูก่อนเนาะว่ามันได้อะไรบ้างแต่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำสำหรับคนที่เข้า2เงื่อนไขครับคือ1เพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้อยากจะเล่น Battle Pass ซีซั่นนี้แต่เข้ามาไม่ทันในช่วงระยะเวลา1เดือนแรกเพราะว่าจดหมายด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีจดหมายเชิญซึ่งมันจะใช้เวลา30วันเราไม่ได้เข้ามารับมันจะหมดไปนี่คือเงื่อนไขแรกเงื่อนไขที่2คือผู้เล่นที่เล่นประจำอยากจะเพิ่มตัวละครใน ID เพื่อที่จะทำ Battle Pass ซีซั่นนี้เพิ่มเติมมากกว่า1ตัวด้านขวาบนจะมี Cash Shop เนาะเราคลิก Cash Shop ลงมานะมันจะมีหน้าตาแบบประมาณนี้มันจะมีหน้าแรกเลยนะครับมันจะเขียนว่า Battle Pass Invitation ตัวนี้คล้ายๆกับจดหมายฟรีนั่นแหละครับอันเดียวกันไม่แตกต่างครับแต่มันจะแตกต่างกันนิดนึงก็คือเขาจะแถมเหรียญให้นะครับเราสามารถซื้อเราจะได้เหรียญมา500เหรียญเนาะงั้นผมก็กดซื้อดูปุ๊บตรงนี้อันนี้คือตัวที่2ที่3นะอันนี้ก็ตัวที่3ของผมนะผมจะเล่นสนุกๆนะครับเอาสัก3ตัวไปเลยเพราะว่าของแถมในกิจกรรมได้เก็บคาฟ้าผมได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นคูณ100จะเป็นจ็อบ50อะไรก็ว่าไปก็ถือว่าคุ้มนะครับโอเคผมก็จะกดซื้อนะครับใช้ 3,490 แต้มถ้าเราหาร10ก็จะกลายเป็นเงินบาทเนาะ349 บาทซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเราจะเติมแบบเนี้ยแล้วจ่ายเพียง301 บาทก็ต้องที่นี่เลย
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
มาเมื่อเราเติมผ่าน Richman Shop แล้วถูกที่สุดแล้วนะครับตอนนี้บอกเลยพอเติมมาก็กดตัวนี้ครับทำการซื้อนะปุ๊บแล้วกดซื้อไปเลยนะนี่ เสร็จแล้วนะผมจะบอกต่อก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดเราจะอัปเกรดเป็นพรีเมียมซึ่งผมแนะนำนะครับให้อัปเกรดเป็นพรีเมียมเท่านั้นพรีเมียมจะมีทั้งหมด3ชนิดเราจะเปลี่ยนเป็นพรีเมียมแบบใดแบบหนึ่งครั้งเดียวนะครับไม่สามารถที่จะเฮ้ยคราวนี้เปลี่ยนเป็นพรีเมียมเลเวลแรกแล้วอยู่ๆเราจะเปลี่ยนเป็นพรีเมียมแบบครั้งที่3ไม่ได้นะครับเราต้องเลือกตั้งแต่แรกเลยแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นไปแล้วรับเป็นแบบทั่วไปก็คือแบบฟรีเนาะแบบฟรีเล่นไปเรื่อยสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะได้ของในกิจกรรมนี้เยอะขึ้น เราก็เปลี่ยนเป็นพรีเมียมก็สามารถรับของย้อนหลังได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคมาเมื่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มลุยกันเพื่อนๆจะต้องซื้อมะละกอนะครับ อย่างน้อยก็คือ5กล่อง และแน่นอนถ้าเกิดเราจะซื้อถูกที่สุดก็อาจจะผ่านเพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้าที่ไว้ใจได้ย้ำนะต้องไว้ใจได้ แต่ถ้าเกิดไม่ชัวร์เฮ้ยไม่เคยคุยกับพ่อค้าเลยไม่รู้ว่าตัวคนนี้จริงชื่อจริงนะแต่ว่าไม่รู้ตัวจริงตัวปลอม ผมก็แนะนำว่าเราสามารถเติมผ่าน Richman Shop ได้นะครับราคาตกต่ออันจาก100 บาทก็จะเหลือประมาณ80กว่าบาทเนาะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็แล้วกัน ผมมาซื้อไปแล้วเนาะเพื่อนๆซื้อ5กล่องครับเปลี่ยนเป็นพรีเมียมขั้นแรก ส่วนขั้นที่2เนี่ยเราจะได้เลเวล Battle Pass อีก25เลเวลก็คือใช้115มะละกอส่วนขั้นที่3เนี่ยก็คือ295มะละกอเราจะได้เลเวล100 Battle Pass เลยมาเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เอามะละกอมาก่อนนะฮะผมจะกดตอนนี้เรามีเจ้าตัว Battle Pass Invitation ก็คือจดหมายนะเรายังไม่เปิดนะครับแล้วก็เจ้าตัวมะละกอนะโอเคงั้นผมจะเปิดจดหมายเลยนะครับแต่มันคลิกที่จดหมายเนาะปุ๊บเราจะได้เจ้าตัวเหรียญมามันมีเงื่อนไขด้วยครับเราจะได้เจ้าตัวใบ ticket มาเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมซึ่งใครที่มาภายใน30วันกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ฟรีอยู่แล้วนะตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยนอกจากได้เจ้าตัวใบเล่นกิจกรรมแล้วเราจะได้เหรียญมาอีก500เหรียญไปที่มะละกอนะตัวนี้ดับเบิลคลิกมะละกอไปเลยนะครับทั้งหมดเลยเพราะผมจะเปลี่ยนเป็นขั้นสุดก็คือ295มะละกอก็ใช้ประมาณ30กล่องนะครับไปคลิกไปเรื่อยๆนะครับปึ๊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 บเอ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> อะไรวะนะ โอเคครบแล้วจากพอนเทล่าด้านบนนะให้เพื่อนๆเนี่ยเดินลงมาตรงนี้นะครับจะมี NPC สำหรับเริ่มกิจกรรมก็คือเจ้าตัว Merge นะครับ ผมจะคลิกคุยปุ๊บ กด next เสร็จแล้วเลือกข้อแรกก่อนครับว่าเข้าร่วม Battle Pass ก็กดโอเคไปปุ๊บ กด close เราจะถูกได้รับเป็นสมุดเขียวและบังคับว่าตัวนี้คือตัวที่จะเล่นกิจกรรม Battle Pass Season 4นี่ ตรงนี้เห็นไหมเป็นสมุดเล่มเขียวแล้วเขาเรียกว่า normal นะตัวนี้คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นพรีเมียมมี3ระดับใช่ไหมแต่ผมเลือกระดับสุดท้ายเนาะเพื่อที่จะได้เลเวล100และจะได้ของทันทีนะผมก็คลิกคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กด next เลือกเป็นข้อแรกนะ Upgrade Battle Pass Premium ห้ามเลือกข้อ2ครับข้อ2เนี่ยทำเมื่อไหร่ก็ได้ใช้มะละกอประมาณ3ชิ้นต่อ1เลเวล เอาไว้ใช้ตอนท้ายๆถ้าเกิดเราทำไม่ถึงเป้าแล้วกันเนาะอันนี้ผมจะเปลี่ยนตั้งแต่แรกให้ใช้เป็น Upgrade Battle Pass Premium กดโอเคนะกด next ตรงนี้มี3ระดับเห็นไหมครับผมเลือกเป็นระดับที่3 Battle Pass Premium บวก100 Level Battle Pass เลยนะครับกดโอเคไป กด next ไปแล้วก็กดตกลงโอเคนะครับปุ๊บผมจะเปลี่ยนเป็นสมุดเล่มสีแดงแล้วก็บวกกับ Battle Pass ทั้งหมด100 เลเวลเรียบร้อยแล้ววิธีการเช็คนะให้เราคลิกคุยกับตัวเดิมเลย กด next ไปเลือกข้อที่3ครับเช็คแต้ม Battle Pass กด next ไปตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ที่ 40 กดโอเคนะเขาบอกว่าตอนนี้ Battle Pass Level ของคุณคือ 100 แล้วนะครับ 100 คืออะไร คือมันจะได้ของที่แต่ต้องเป็นพรีเมียมนะ ถ้าเป็นแบบทั่วไปจะไม่ได้ของแบบนี้นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูว่าเราได้ของอะไรนะ เพื่อนๆลองดูตอนนี้ครับ ตอนนี้ราคาเหรียญลงนะ บอกก่อนเหรียญเขียวนะขายกันอยู่ที่ 40,000 แต่ก็ออกอยู่นะครับ 40,000 เห็นไหมหลายๆร้านก็ออกครับ บางร้านเพิ่งมาตั้งก็ยังไม่ออกก็มีนี่เห็นไหม พอถึงเลเวล100เนี่ยเราสามารถกดคุยกับ NPC ตรงนี้ และสามารถรับของย้อนหลังได้นะ ทั้ง 2 ตารางนะครับ ก็คือตารางแบบ normal กับตารางแบบพรีเมียมเราสามารถรับได้ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกลับมาคุยกับ NPC ตัวแรกนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะต้องรับของนะ คือเราสามารถรับได้ทั้ง2อย่างเลยเนาะ รับแบบธรรมดาแล้วก็แบบพรีเมียมด้วยนะครับ รับคู่กันไปเลยนะ เวลาเรารับเนี่ยมันจะรับทีละ1เลเวล เดี๋ยวผมจะรับจากพรีเมียมก่อนละกันครับ กดโอเคไปครับฟึบ กด next ไปนะครับปึ๊บแน่ตอนนี้ผมรับเลเวล1นะครับ จะต้องกดไปเรื่อยฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ของมาทั้งหมดแล้วนะ แต่ว่าของบางอย่างจะมีอยู่แล้วนิดหน่อย ยกตัวอย่างเช่นน่าจะเป็นเจ้าตัว Advanced Field Manual ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันคืออะไรใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยมันคือ EXP 1 ชั่วโมงเพิ่มขึ้น 100% นะครับ ถือว่าเยอะที่สุดแล้วก็ไม่มีขายนะครับ ไม่มีขายนะ ขายจะอยู่ที่ใน Cash Shop จะอยู่ที่ 50% อันนี้ 100% เลยนะครับ ถ้าไปคำนวณก็คือคุ้มอยู่ดีนะครับ ได้ประมาณ 30 มั้ง อันนี้คือผมกดมาทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งตารางของ normal แล้วก็แบบพรีเมียมเราสามารถรับได้หมดเลย นี่คือของทั้งหมดที่ผมได้นะครับ เดี๋ยวเราคำนวณใหม่ดีกว่า เพื่อจะได้เห็นภาพว่ามันคุ้มหรือเปล่า เอาณวันนี้นะวันที่ 27 นะครับ ประมาณเที่ยงๆเนี่ย มาเริ่มจากการคำนวณของเจ้าตัวเหรียญตัวนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะรวมเหรียญทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญตัวเนี้ย อันนี้ผมยังไม่ได้กดเหรียญหรือว่ากดเลยวะ อันนี้มันอยู่ที่ดวงไงเนาะ เราไล่ไปเลยนะ ผมจะกดนะ อันนี้มันได้อยู่ประมาณ 50 15 20 แล้วแต่ดวงนะครับ ผมขอกดจนหมดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะรวมเหรียญทั้งหมดเลยนะ การซื้อใบinvitation ticket นะครับ ที่เราจะรับกิจกรรมนี้เพิ่มอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เนี่ยผมกดให้หมดเลยนะครับปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวกล่องเงินเนี่ยจะอยู่ที่ 15 30 45 แล้ว 60 นะ แล้วแต่ดวงนะ ผมก็ double click ไปเรื่อยๆแล้วกันครับปุ๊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 บ เสร็จแล้วก็อาจจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ 200 300 หรือ 400 เหรียญนะ ตัวนี้เราได้มา 2 กล่องนะครับ ที่เลเวล100นะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค นี่คือของที่ได้ไม่ว่าจะเป็น APD นะครับ นี่ MADK ปั๊มเลือด เด้ง SP หรือว่า Blessing AG เนี่ย ราคาอันนึงก็เป็นหมื่นมั้งนะครับ เซนนี นี่แล้วก็มีตัวนี้อีกนะครับ แล้วก็ Manual ด้วยครับ ก็ตัว Manual ตัวนี้สำหรับการเก็บเวลอีก 30 อันเนาะ เพราะผมเอามาอยู่แล้ว 10 อัน ก็น่าจะประมาณ 30 ชั่วโมงนะครับ โอ้โห เก็บกันให้บ้านห้องพังเลยนะ 100% นะ เอจง เอจี โอ้โห เต็มไปหมดนะครับ อันนี้เราจะมาไล่ทั้งหมดก่อนว่าเหรียญเป็นเท่าไหร่นะ เหรียญเนี่ย ตอนนี้เหรียญผมได้รวมไปเสร็จ 1875 นะครับ โอเคนะ 875 คูณ ตอนนี้เขาขายกันอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับ แล้วก็ 39,000 นี้หมด 40,000 นี้หมดสลับไปนะ ก็เอาณเวลานี้แล้วกัน แต่เหรียญจะตกไหมก็มีโอกาสตกครับ ก็เป็น 40,000 นะ แต้มมาที่ 75M 75M คูณตอนนี้ M ละ 10.5 บาทถึง 11 บาทนะ ก็ตีไปว่า 10.5 แล้วกันเนาะ 10.5 นะ คูณเข้าไป เป็นเงิน 787 บาทนะครับ จำได้ไหมว่าตอนแรกอะที่เราเอาไปรวมเดี๋ยวเราค่อยรวมดีกว่า อันนี้ 787 บาทนะ ทดไว้ในใจก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะ เราจะมาดูเรื่องของเจ้าตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าเจ้าตัว Premium Service 10 วันนี้นะ มันได้ 10 วันนะครับ ตัวนี้ได้ฟรีมา ซึ่งมันก็คือ 1 ใน 3 ของ 1 เดือนถูกไหมครับ เพราะว่าเดือนหนึ่ง30 วัน เราจะซื้อจาก Cash Shop อยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่ประมาณ195 บาทนะครับ 195 บาทหารด้วย 3 นะครับ เท่ากับ 65 แสดงว่าเมื่อกี้ 10 วันก็ 65 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลบออก 787.5 บวกกับ 65 บาทก่อนนะ นี่คือที่เราได้มานะครับ 852.5 บาท แล้วก็เมื่อกี้ใน Cash Shop เราซื้ออยู่ที่ 349 ใช่ไหม แต่ว่าถ้าผ่าน Richman Shop ก็จะเหลือ 301 บาท เพราะฉะนั้นลบออกลงทุนเพียง 301 เท่ากับ 551 บาท คำว่า 551 บาทนี่คือเราได้เงินมานะ <laughs> เราซื้อในนั้น 349 นะครับ แต่เราได้เงินมา 551 บาทนะครับ ณ วันนี้นะ บอกก่อนเพราะเหรียญมันตกไปเรื่อยๆ มันอยู่ที่เพื่อนๆรีบขายหรือว่าเงินเอ็มมันขึ้น ก็มีผลเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ราคาที่สูงขึ้น และ 800 บาทที่เราได้มาเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้เอามารวมกับเจ้าตัว Advanced Manual ที่เพื่อนๆได้มาอีก 30 เล่มมั้งประมาณนะครับ 30 ชั่วโมงนะฮะ EXP 100% เนี่ยไม่มีขายด้วยตอนนี้นะครับ และยังไม่พอนะครับ โอ้โห ของจีปาถา A บง AB นู่นนี่นั่นเสร็จ ได้กล่อง ADK นี้เอาไปสุ่มนู่นนี่นั่นอีก และเรายังได้เจ้าตัวนี้มาครับ เขาเรียกว่าเจ้าตัว Research นะ ตัวนี้ ตัว Research มี 2 แบบนะครับ นี่แบบนี้กับแบบนี้ ซึ่งเจ้าตัว Research เนี่ยเราไปคุยกับ NPC เราก็จะได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 20 30 40 เนี่ยเห็นไหมหรือตัวนี้ครับก็จะเป็น 50 15 20 ตัวนี้ก็จะได้เหรียญเขียวมาอีกนะ ผมยังไม่ได้คำนวณนะครับ เพราะว่าเอาแค่นี้แหละคร่าวๆนะ ถ้าคำนวณเยอะๆก็ตาเหลือกเลยนะฮะ เสร็จแล้วยังไม่พอนะครับ เรายังได้เจ้าตัวใบ ticket ตัวนี้มา เขาเรียกว่าใบ ticket สามารถไปแลกฟรี boost 1 ชิ้นได้ครับ ซึ่ง boost ตัวนี้ถือว่าดีมากครับ ถ้าเราได้มาเราไปตีบวกก็จะขายได้ราคาหลายร้อยหรือเป็นพันหรือหลายพันนะครับ อยู่ที่การ off อีกเนาะ บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มครับ แต่ต้องรีบทำรีบขายนะ แล้วก็แลกกับ NPC ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถแลกกับ NPC ตัวนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่า เดี๋ยวมันจะนาน ภาพรวมทั้งหมดความคุ้มค่าของการเล่นกิจกรรมนี้ หรือคนที่มาช้าก็อย่าน้อยใจ เราสามารถซื้อ Cash Shop ได้ในราคาที่ถูกผ่าน Richman Shop ด้วยเนาะ ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากก็ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครั บ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย